ตอนนี้แบตหมดอยู่กลางเขาแม่สอดนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมนิวนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเดินทางที่จังหวัดตากนะครับทริปนี้ต้องบอกว่าเป็นทริปการกุศลนะครับผมซึ่ง เตรียมตัวที่จะเอาวัสดุก่อสร้างจากด้านล่างนะครับผมขึ้นไป สร้างสถานธรรมบนดอยนะครับเป็นสถานบ่มเพาะคุณธรรมปฏิบัติธรรมอะไรประมาณนี้นะครับผมยังไงก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรตื่นเต้นท้าทายกันบ้างนะครับ
อันนี้คือเรามาดูสถานธรรมที่กำลังสร้างนะครับ นี่ใหญ่มาก
นี่คือสถานธรรมใหญ่ที่กำลังสร้างนะครับผมอันนี้ก็คือแบบอาวุโสที่เตรียมรอต้อนรับเราอยู่นะครับนี่คือเรามาเยี่ยมเยียนนะครับผมทุกคนคือดีใจมากที่พวกเรามากันนะครับ จะบอกว่าที่นี่ขนาดยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม ให้ดูแบบสวยมากนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จจะสวยขนาดไหนนะครับผม นี่คือติดสนามบินเลยนะครับสนามบินนานาชาติ ของแม่สอดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หาที่พักแล้วก็เก็บแรงไว้ขึ้นดอยพรุ่งนี้นะครับ ฮัลโหลสวัสดีทุกคนยามเช้านะครับเดี๋ยวเช้านี้ก็ทานกาแฟทานข้าวเสร็จแล้วเราจะขึ้นดอยกันนะครับผมขึ้นดอยเพื่อ เอาวัสดุก่อสร้างนะครับไปสร้างสถานธรรมด้านบนนะครับเราดูกันว่าจะมีอะไรท้าทายเนาะ ว่านะครับผมทางข้างบนค่อนข้างที่จะชันนะครับ แล้วก็ แคบด้วยนะครับ แล้วผมเป็นคนขับเองต้องใช้สมาธิอย่างหนักตอนนี้ขอเตรียมใจนิดนึง <laughs> ได้อยู่นะครับ
ขึ้นดอยครับ
นะครับผมก็ถึงที่พักรถนะครับผมเป็นจุดของฝากนะครับผมแถวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับหมู่บ้านอยู่บนเขานะครับผมคือหินที่จะเอาขึ้นไป ให้กับสถานธรรมที่กำลังสร้างด้านบนนะครับ รถคันนี้ถือว่าแกร่งมากๆนะฮะ โอ้โห เราสั่งกาแฟสดข้างบนนะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับผมก็จะเป็นของขาย แต่ว่า มาดอยก็ต้องกินกาแฟใช่ไหมแต่ผมสั่งโกโก้นะ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน กูหะก้อนะครับ
ฮัลโหล รถจะชน <laughs> วิวสวยมากครับทุกคน อันนี้คือเป็นจุดชมวิวนะครับ ของหมู่บ้านกันนะครับ ผมตอนนี้อยู่แถว อุ้มผางนะครับนี่ วิวสวยมากเลย นี่เรามากัน3คันนะครับ ผมคันแรกก็จะ เข็นของที่จะไปสร้าง นะครับ อะไรเนี่ยยายอะไร <laughs> ชูนิ้วโป้งละ <laughs> นะครับเอาบุญมาฝากด้วยเด้อ สถานธรรมแล้วนะครับ ที่กำลังซ่อมแซมนะครับ ก่อสร้างกันเนาะ
ก่อนที่นี่เป็นวัด
ใช่ที่นี่เมื่อก่อนเป็นป่าช้าของม้ง
ป่าช้า
เสร็จแล้วหลวงพ่อก็มาสร้างวัด พอหลวงพ่อมาสร้างวัดเสร็จหลวงพ่อก็ไป ทิ้งวัดร้างไว้ อาจารย์ของเกียรท่านก็ย้ายห้องพระจากอุ้มผางเข้ามาที่นี่ท่านก็ขนของมาที่นี่แล้วท่านบูรณะ บ้านสองสามหลังสี่หลังห้าหลังทำดีหมดแล้วเพียงแต่ไม่มีสันติดูแลต่อเนื่องมันก็เลยโทรมลงไปอีก เขาก็เลย
เขาบอกว่าเมื่อก่อนที่นี่เป็นป่าช้าเก่าของชาวม้งนะครับ เสร็จแล้วก็มีพระนะครับผมมาสร้าง เป็นสำนักสงฆ์ไว้นะครับผมแล้วก็ท่านก็มาอยู่ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังบูรณะซ่อมแซมเป็นสถานธรรมยุคขาวนะครับ อาจารย์มาบุกเบิกที่นี่นะครับ
สู้ครับผมสู้ๆนะครับ ขอเปลี่ยนมือก่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับผมกำลังแบกมันที่เราเอามาจากบ้านของเรานะครับผมเอาไปให้ ช่างที่กำลังซ่อมแซมแล้วก็คนที่อยู่ข้างบนนี้นะครับแบ่งๆกัน รับประทานนะครับ เอาบุญมาฝากนะครับผมอนุโมทนาบุญสาธุร่วมกันครับ
อันนี้คุณยายกำลังเก็บยาด่างนะฮะ
ใครพูดอะ
ที่บ้าน
ที่บ้านมัน
หายากนะครับ ทุกคนไม่มีนะครับ ต้องมีบนเขานะครับ เก็บไปปลูกที่บ้านนะฮะไม่รู้ว่ามี
แดงเราก็ไม่
แถวไหนเยอะหรือเปล่า แต่ว่าผมแถวบ้านผมไม่มีนะครับผมเห็นมันสวยดีก็เลย เก็บไปปลูกเป็นสวนประดับดีกว่า
นี่ โตแล้วเนี่ย บ้านเรามันดอกสีขาวแต่นี่มันดอกสีชมพู
ที่ตายนะครับผมอันนี้คือเขาลอกคราบออกนะฮะ ดูได้นะครับ จับได้ครับแต่อย่าเอาเข้าปากนะฮะ
อย่าให้ขึ้น
กลับก่อนนะครับผู้ส่งบนหลังคาครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าโชคดีจ้าบ๊าย
สวัสดีครับ
ดวงดาวส่องแสง
นี่เขาเรียกว่าถนนลอยฟ้านะครับ เราจะลอยอยู่บนสันเขานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นหมู่บ้านนะฮะ แบตเสียซะแล้วครับ ตอนนี้กำลังพ่วงแบตเตอรี่อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า ตอนนี้แบตหมดอยู่กลางเขาแม่สอดนะครับ ต้องขอบคุณพี่ตำรวจมากเลยนะครับผมมาเป็นสัญญาณไฟให้แต่ตอนนี้ก็กำลังรอ ร้านแบตมาเปลี่ยนให้นะครับ เมื่อกี้มีรถพ่วงคันหนึ่งนะครับ มาจอดหาโอ้โหต้องขอบคุณเขามากเลยนะน้ำใจดีมากเลย หลังจากที่เปลี่ยนแบตนะครับผมตอนนี้รอดแล้วนะครับ เราก็มาเดินตลาดกันต่อนะครับ อยู่บนเขานะครับผมมืดพอดีเลยนะ ก็จะเป็นตลาดของฝากก็จะมีผลไม้นะครับผมเป็น พวกอะโวคาโดองุ่นอะไรประมาณนี้นะ นี่ครับแล้วก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ เป็นน่าจะเป็นมันอะไรนะเจ๊
บัวหิมะ
บัวหิมะอันนี้คือบัวหิมะนะครับผมได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้อะโวคาโดกลับไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมทริปนี้ท้าทายดีไหมครับ <laughs> ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้นิวด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าแล้วกันเนาะ นะครับผม ขอบคุณที่รับชมด้วยนะบ๊ายบาย Love you
ได้สมใจเลยเนาะ